ในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายดิษฐรวัชโรไทยประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์พร้อมคณะเดินทางไปยังหอประชุมที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยในตำบลสุไหงโกลกตำบลปาเสมัดและตำบลมูโนะรวม500ครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนจากฝนตกหนักตั้งแต่วันที่3พฤศจิกายนประกอบกับน้ำที่ไหลจากอำเภอแว้งอำเภอสุขิรินและจากฝั่งมาเลเซียมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ที่ติดกับแม่น้ำสุไหงโกลกประสบปัญหาน้ำท่วมฉับพลันและน้ำท่วมขังโดยประชาชนต่างปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่แม้จะทรงพระประชวรแต่ก็ยังพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนนอกจากนี้ยังได้เดินทางไปมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่ที่ว่าการอำเภอรือเสาะอีก500ชุดด้วย ส่วนที่จังหวัดยะลาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกฤษดาบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าสถานีการช่างสิรินธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยที่บ้านลือโบะและบ้านตลาดนิคมตำบลตลิ่งชันอำเภอบานังสตาจำนวน75ชุดที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมและดินโคลนถล่มทับบ้านพักอาศัยจนมีผู้เสียชีวิต4รายรวมทั้งมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอยะหาอีก250ชุดซึ่งต่างก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐานให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว สำหรับที่ตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลตรีจิรศักดิ์ชมประสบผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีนำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้กับราษฎรบ้านเขาตูม200คนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมจากจังหวัดยะลาไหลเข้าท่วมหมู่บ้านได้รับความเดือดร้อนกว่า50ครัวเรือนโดยต้องขนย้ายสิ่งของมาพักอาศัยบนถนนสาย410ตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้